Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทาง Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 2635 ภูเขาเทพสนามแม่เหล็ก สวบ ขณะที่หลินสวินครุ่นคิดแสงสีดำสะดุดตาสายหนึ่งก็พุ่งออกจากเขตลมสนามแม่เหล็กที่อยู่ไกลๆมาทางเขา นี่คือหินเทพพลังแม่เหล็กทั้งยังก้อนใหญ่นักขนาดเท่าพัดใบลานทันทีที่ปรากฏบริเวณใกล้เคียงก็มีเงาร่างหลายร่างกระโจนออกมาพุ่งไปยังหินเทพพลังแม่เหล็กจากทิศต่างๆและตำแหน่งของหลินสวินอยู่ใกล้กับหินเทพพลังแม่เหล็กที่พุ่งมานั้นมากที่สุดเมื่อผู้ฝึกปราณเหล่านี้ลงมือก็ทำให้หลินสวินโดนลูกหลงไปด้วยทันที ตูม กระบี่มักดาบศึกประทับเทพทวนวงเดือนสมบัติสารพัดปะปนด้วยวิชามักต่างๆเข้าปกคลุมประกายแสงเจิดจ้าบ้าคลั่งไร้สิ้นสุด หลินสวินนิ่วหน้ายืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับแต่รอบตัวกลับมีอานุภาพไร้รูปแผ่ออกมา ตูม ประหนึ่งฟ้าถล่มดินทลายสมบัติที่เปล่งประกายหลากสีรวมถึงวิชามักอันลึกลับสุดอย่างทั้งหลายเหล่านั้นต่างถูกพายุคลั่งบดขยี้พากันระเบิดออกในห้วงอากาศละอองแสงปลิวว่อน ส่งเสียงดังสนั่นไม่ว่างเว้น เงาร่างผู้ฝึกปราณที่กระโจนมาเหล่านั้นต่างกลายเป็นเถ้าธุลีปลิดปลิวไปในห้วงอากาศอย่างรวดเร็ว นี่ น่ากลัวนัก คนผู้นี้เป็นใคร ใกล้ออกไปผู้ฝึกปราณที่จับจ้องภาพนี้จำนวนหนึ่งตัวแข็งทื่อตกตะลึงกับภาพนองเลือดอหังการเช่นนี้ความกระหายหมายจะลงมือเต็มแก่ในใจก็หายลับไป และท่ามกลางความเงียบนี้เองหลินสวินก็ยื่นมือไปคว้าหินเทพพลังแม่เหล็กที่พุ่งทะยานมาก้อนนั้น หนักยิ่งพริบตาเดียวนิ้วมือหลินสวินรู้สึกหนักอึ้งเหมือนกำลังแบกภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งอยู่ไม่ใช่แค่หนักธรรมดา แต่นี่คือหินเทพพลังแม่เหล็กเมื่อหลินสวินออกแรงที่ปลายนิ้วเศษหินแตกกระจายออกหินดำขนาดเท่าพัดใบลานก้อนนั้นค่อยๆเปิดแยกจนในที่สุดก็เหลือเพียงเหล็กเทพส่องปารกายพร่างพราวขนาดเท่าไข่นกพิราบก้อนหนึ่งพลังแม่เหล็กหน้าตกตะลึงอบอวลห้วงอากาศใกล้ๆยังบิดเบี้ยวยุบตัวซัดวงคลื่นห้วงอากาศกระจัดกระจาย นี่ก็คือเหล็กเทพพลังแม่เหล็ก ได้รับการขนานนามว่าเป็นสมบัติหายากพบเห็นได้แค่ในทะเลประหัตมารเท่านั้น แต่แววตาหลินสวินเปลี่ยนเป็นแปลกพิกลหินเทพพลังแม่เหล็กก่อนหน้านี้หนักอย่างกับภูเขาลูกใหญ่ แต่เหล็กเทพพลังแม่เหล็กขนาดเท่าไข่นกพิราบก้อนนี้กลับเบาหวิวอย่างมากก็หนักแค่3 ตำลึงเท่านั้น คราวนี้หลินสวินถึงได้เข้าใจการทดสอบคราวนี้อย่างลึกซึ้งเหล็กเทพพลังแม่เหล็ก100,000 ชั่งนี้ย่อมเป็นจำนวนมหาศาลยิ่งนักถ้าไม่เข้าไปในเขตลมสนามแม่เหล็กอาศัยแค่การสะสมจากบริเวณด้านนอกนี้เกรงว่าไม่รู้เมื่อไรถึงจะรวมได้มากพอ เจ้าหนุ่มข้าหลงเฟิงจากสำนักมารใต้พิภพถ้าเจ้าตกลงข้าสามารถนำผลึกต้นกำเนิดวัฏจักรมาซื้อเหล็กเทพพลังแม่เหล็กในมือเจ้าได้ ใกล้ออกไปเสียงทุ้มหนาเหมือนสายฟ้าครั่นครืนดังมา ก็เห็นเงาร่างสูงตระหง่านร่างหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์กระดูกขาวที่ลอยอยู่กลางอากาศ ผมสีเลือดของเขาปลิวไสวสายฟ้าสีชาติพริบวาบในดวงตาพลานุภาพระดับบรรพจารย์ทั้งตัวหน้าครั่นคร้ามถึงที่สุด หลงเฟิง ชื่อนี้อาจไม่คุ้นหูแต่ในทะเลประหัตมารขอเพียงพูดถึงบรรพจารย์มารพันตาย่อมเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักความโด่งดังของกิตติศัพท์ร้ายกาจ ทำให้ใครพูดถึงก็น่าเปลี่ยนสี เห็นชัดว่าหลงเฟิงหมายตาเหล็กเทพพลังแม่เหล็กในมือหลินสวิน สายตาของผู้คนมากมายที่อยู่ใกล้เคียงเริ่มเปลี่ยนเป็นแปลกพิกล ในช่วงระยะนี้ที่หลงเฟิงอยู่ที่นี่เขาไม่ได้ลงมือชิงเหล็กเทพพลังแม่เหล็กแต่ขอแค่เป็นเหล็กเทพพลังแม่เหล็กที่ถูกเขาหมายตาก็จะเอ่ยปากขอซื้อขายกับอีกฝ่าย ต่อให้เขาเสนอราคาให้ต่ำถึงที่สุดถึงขั้นไม่ต่างอะไรกับการชิงไปเปล่าๆสักนิดแต่ก็ไม่มีใครกล้าปฏิเสธการค้าขายเช่นนี้หาไม่แล้วหลงเฟิงจะใช้พลังปราณระดับบรรพจารย์ของเขามาสั่งสอนว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร หลินสวินไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ต่อให้รู้ก็ไม่สนใจมากนัก เจ้าคิดราคาเป็นผลึกต้นกำเนิดวัฏจักรกี่ก้อนเขาเอ่ยถาม บนบัลลังก์กระดูกขาวหลงเฟิงยิ้มน้อยๆชูนิ้วมือหนึ่งนิ้ว100 ล้านหรือหลินสวินกล่าวผู้ฝึกปราณที่อยู่ใกล้ๆบางคนเกือบหัวเราะออกมาเจ้าหมอนี่กล้าคิดจริงๆ หลงเฟิงก็อึ้งไปสีหน้าเปลี่ยนเป็นเย็นชาขึ้นมาเดิมทีข้าคิดราคา1 ล้านแต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้วอย่างมากสุดก็ให้เจ้า10,000นี่ไม่ใช่การกดราคาแล้วแต่เป็นการเหยียดหยามและข่มขู่อย่างหนึ่ง หลินสวินร้องอ้อ เอ่ยว่าช่วงนี้เจ้าคงได้เหล็กเทพพลังแม่เหล็กมาไม่น้อยด้วยวิธีนี้กระมัง ทุกคนต่างรู้สึกเศร้าใจอย่างอดไม่ได้นึกถึงเหล็กเทพพลังแม่เหล็กที่ถูกหลงเฟิงชิงเอาไปในช่วงนี้ หลงเฟิงนิ้วหน้าเจ้าอยากจะพูดอะไร หลินสวินยิ้มเอ่ยปล้นน่ะสิฟุบ เงาร่างเขาหายลับไปกลางอากาศครู่ต่อมาก็ปรากฏตัวตรงหน้าหลงเฟิง รนหาที่ตาย อานุภาพถาโถมหาใดเทียบประตูออกมาจากทั้งร่างหลงเฟิงขณะที่กำลังจะลุกขึ้นจากบัลลังก์กระดูกขาวก็ถูกพลังฝ่ามือไร้รูปสายหนึ่งกดข่มไว้ เขาหน้าเปลี่ยนสีทันทีพยายามต่อต้านสุดกำลังแต่พลังฝ่ามือนั้นกลับแข็งกร้าวถึงขีดสุดซัดแขนและไหล่ทั้งสองให้แหลกกระจุยเลือดเนื้อสาดกระเซ็นสุดท้ายพลังฝ่ามือนั้นก็ปกคลุมทั่วร่างเขาทำให้ตัวเขาถูกตบกระจายบัลลังก์กระดูกขาวที่อยู่ข้างหลังเขายังระเบิดแหลก บรรพจารย์จักรพรรดิจากสำนักมารใต้พิภพที่ชื่อเสียงความร้ายกาจเลื่องลืออย่างบรรพจารย์มารพันตาก็ถูกหนึ่งฝ่ามือตบตายเช่นนี้ ภาพนองเลือดนั้นทำให้ทุกคนต่างนิ่งอึ้งอยู่เช่นนั้น หลินสวินกลับคล้ายทำเรื่องธรรมดาสามัญถึงที่สุดเรื่องหนึ่ง ยื่นมือออกไปเก็บสิ่งของที่หลงเฟิงหลงเหลือไว้ ประเมินดูเล็กน้อยก็พบว่ามีเหล็กเทพพลังแม่เหล็กขนาดต่างๆกัน30กว่าก้อนอยู่ในนั้นจำนวนนี้ก็ถือว่าไม่น้อยแล้วแต่น้ำหนักที่รวมกันกลับหนักแค่10กว่าช่างน้อยจนน่าเวทนา ดูถ้าคงทำได้แค่ไปเขตลมสนามแม่เหล็กแล้ว หลินสวินจนคำพูดไปครู่หนึ่งอุตส่าห์นึกว่าได้ปล้นโจรเฒ่าอู้ฟู่คนหนึ่งใครจะคิดว่ากลับกลายเป็นผีถังแตก แน่นอนว่านี่เป็นในความคิดของหลินสวินในสายตาผู้ฝึกปราณคนอื่นพวกไร้กาจที่อาศัยการขู่บังคับให้ซื้อขายอย่างหลงเฟิงถือว่าร่ำรวยมั่งคั่งจริงๆสวบครู่ต่อมาหลินสวินเริ่มออกเคลื่อนไหวแล้วเข้าปะทะคลื่นกระแสแม่เหล็กเคลื่อนตัวไปยังเขตลมสนามแม่เหล็กที่อยู่ไกลลิบแห่งนั้นผู้ฝึกปราณที่ยังหวาดผวากับฝีมือนองเลือดนั้นของหลินสวินพอเห็นภาพนี้ต่างก็งุนงงยากจะเชื่อไปครู่หนึ่ง เจ้าหมอนี่จะทำอะไร ยังจะทำอะไรต้องบุกไปที่เขตลมสนามแม่เหล็กนั่นอยู่แล้ว นี่จะต่างอะไรกับไปตายที่นั่นเป็นถึงสถานที่ที่ขนาดระดับอมตะยังไม่กล้าย่างกรายไปง่ายๆด้วยซ้ำท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เช่นนี้ เงาร่างสูงโปร่งของหลินสวินก็หายลับไปอย่างรวดเร็ว ตูม พายุพลังแม่เหล็กอันบ้าคลั่งม้วนตลบเกิดเป็นพลังทำลายล้างหน้าครั่นครามที่สามารถดับฟ้าทลายดินโจมตีไปยังหลินสวินไม่หยุด
Listen Channel.
รอบตัวเขาเปล่งแสง มรรควิถีทั้งร่างปลดปล่อยออกมาถึงขีดสุดทั้งยังโค้ดพลังของเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งเข้าปกคลุมทั่วตัวเมื่อพายุพลังแม่เหล็กนั้นเข้าจู่โจมก็เกิดเสียงปะทะรุนแรงดังปังๆละอองแสงสาดกระเซ็น หลินสวินก้าวเดินยากลำบากทว่าแม้จะโดนโจมตีอย่างรุนแรงแต่พลังทำลายล้างเช่นนั้นต่างถูกสายไปทั้งหมดกระทั่งเมื่อมาถึงเขตลมสนามแม่เหล็กนั้นพลังระเบียบห้วงอากาศอันพิสดารน่าหวาดหวั่นก็โจมตีปะปนกับพายุพลังแม่เหล็ก มองออกไปพายุพลังแม่เหล็กที่พลิกคว่ำปั่นป่วนและทำลายห้วงอากาศมีอยู่เต็มไปหมดภาพอันน่าพรั่นพรึงเช่นนั้นทำให้ระดับอมตะยังใจฝ่อ หลินสวินก็หวัดหวั่นใจอย่างอดไม่อยู่เช่นกันแต่ก็ไม่ได้ร้อนรน ฮูม เตากระบี่ไร้ก้นบึ้งทะยานออกมาแสงมักไพศาลปลิวว่อนยามนี้ระเบียบนิพพานที่หลับไหลอยู่ในนั้นก็หมายจะเคลื่อนไหวรอมร่อราวกับถูกปลุกให้ตื่น ไป หลินสวินร่างพริบไหวพุ่งไปยังเขตลมสนามแม่เหล็กแห่งนั้น ตูม คลื่น กระแสปั่นป่วนที่มีเศษเสี้ยวห้วงอากาศปะปนอยู่ในพายุพลังแม่เหล็กม้วนตลบอึงอนพลังที่เกิดขึ้นแกร่งกล้านักสามารถฉีกระดับอมตะให้แหลกได้ และเงาร่างของหลินสวินก็เหมือนแสงสายหนึ่งกลางพายุคลั่งเคลื่อนตัวโคลงเคลงไปข้างหน้าดูไปแล้วประหนึ่งสามารถถูกกำจัดเมื่อไรก็ได้ แต่ทุกครั้งที่รับการโจมตีอันน่ากลัวเช่นนี้ระเบียบนิพพานก็จะอุบัติขึ้นกลืนกินพลังระเบียบห้วงอากาศที่ปนเปอยู่ในพายุพลังแม่เหล็กนั้นจนหมดเกลี้ยงทำให้หลินสวินสลายภัยพิบัติได้อย่างหวุดหวิดคราวนี้ก็สะดวกต่อ อูซวง วิญญาณระเบียบที่อยู่ในเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งแล้วเมื่อระเบียบนิพพานกลืนกินพลังระเบียบห้วงอากาศอันพิสดารนั้นไม่หยุดก็จะถูกนางดูดซาบและหลอมไปจนหมดสิ้นเหมือนเป็นการให้อาหารและเครื่องบำรุงอันอุดมสมบูรณ์ครั้งแล้วครั้งเล่า1 เคอ 2 เคอ 3 เคอ ยิ่งลึกเข้าไปหลินสวินก็เหมือนมุ่งหน้าไปยังโลกแรกกำเนิดอันปั่นป่วนแห่งหนึ่งมีแต่พายุพลังแม่เหล็กสีดำไทมีแต่รอยแตกระแหงทุกหนแห่งมีแต่พลังระเบียบห้วงอากาศไร้รำอัดแน่น นอกจากนี้ก็ไม่มีภาพอื่นอีก ก็ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน ในคันลงสายตาหลินสวินพอจะเห็นเขาโครงคลุมเครือของภูเขาเทพลูกหนึ่งแล้วแต่ที่นั่นมืดมิดไปทั้งแถบมองไม่ชัดสักนิด มุ่งหน้าไปอีกหนึ่งถ้วยชาเต็มในที่สุดหลินสวินก็เห็นภูเขาลูกใหญ่ที่เรียกได้ว่าแปลกประหลาดลูกนั้นแล้ว มันมีรูปร่างคล้ายหินม่มหือหมาดำทะมึนหาใดเทียบสูงประมาณพันจั้งยอดเขาแบนราบโคจรช้าๆอยู่ในห้วงอากาศปั่นป่วน และพร้อมๆกับการโคจรของมันพลังแม่เหล็กที่ถาโถมเหมือนกระแสน้ำหนาแน่นก็แผ่กระจายออกมาด้วยห้วงอากาศยังถูกบดขยี้จนบิดเบี้ยวทรุดตัวและพังทลาย มันเหมือนหินโม่สีดำขนาดมหึมาสูงพันจั้งจริงๆพาดขวางอยู่ตรงนั้นพลังบดขยี้ที่เกิดขึ้นยามโคจรค่าประหนึ่งหมายจะบดขยี้สรรพสิ่งทั่วล่าให้มลายสิ้น ยามได้เห็นภูเขาลูกนี้หลินสวินสูดหายใจสถานอย่างห้ามไม่อยู่ ไม่ต้องสงสัยนี่ก็คือภูเขาเทพสนามแม่เหล็กที่ลึกลับที่สุดตามคำร่ำลือลูกนั้น ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมในเขตลมสนามแม่เหล็กจึงเต็มไปด้วยพลังระเบียบห้วงอากาศแปลกประหลาดแล้ว มันก็เหมือนกรงขังที่ขังภูเขาเทพสนามแม่เหล็กไว้ที่นี่อย่างแน่นหนา ขณะเดียวกันก็รับพลังบทขยี้ของภูเขาเทพสนามแม่เหล็กด้วย หาไม่แล้วเกรงว่าภูเขาเทพสนามแม่เหล็กแห่งนี้จะเคลื่อนย้ายออกไปจากที่นี่นานแล้ว ถึงตอนนั้นทุกที่ที่ภูเขาเทพสนามแม่เหล็กเคลื่อนผ่านสรรพสิ่งสรรพชีวิตในน้อฟ้าดินแห่งนี้จะถูกพลังแม่เหล็กอันน่ากริ่งเกรงนั้นทำลายหมดสิ้น พูดง่ายๆก็คือเป็นเพราะพลังระเบียบห้างอากาแปลกประหลาดนั้นจำกัดขอบเขตของภูเขาเทพสนามแม่เหล็กไว้ทำให้มันได้แต่ลอยอยู่ในพื้นที่นี้และทำให้เกิดสภาพของเขตลมสนามแม่เหล็กเช่นนี้ออกมา ถ้าข้าเก็บพลังระเบียบห้วงอากาศนี้ไปจะไม่เท่ากับทำลายกรงที่ขังภูเขาเทพสนามแม่เหล็กเอาไว้หรือถึงตอนนั้นเกรงว่าทั้งทะเลประหัตมารจะประสบเคราะห์ใหญ่ ดวงตาดำของหลินสวินลุ่มลึกในใจเกิดความคิดมากมายแต่ถ้าข้าเก็บภูเขาเทพสนามแม่เหล็กทั้งลูกไปได้ภัยพิบัติทั้งหมดนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นมิหนำซ้ำยังสามารถสยบพลังระเบียบห้วงอากาศนั้นได้ด้วย และขณะที่ครุ่นคิดอยู่เขาก็เข้าไปใกล้ภูเขาเทพสนามแม่เหล็กที่อยู่ไกลออกไปแล้ว ต่อให้มีเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งคุ้มครองทั้งตัวหลินสวินในตอนนี้ก็ดูระแวดระวังผิดปกติ เพราะเขาได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งจากการสังเกตอย่างตั้งใจแล้ว พลังบทขยี้ที่เกิดขึ้นยามภูเขาเทพสนามแม่เหล็กโคจรช้าๆสามารถทำลายระดับอมตะได้ง่ายๆ นี่จะให้เขากล้าเลินเล่อได้อย่างไร ติดตามรับฟังได้ก่อนใครที่ YouTube Listen Channel